สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อวานนี้นะฮะก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับก็จะมีการแถลงนโยบายการเงินของคุณเจอโรมโพเวล หรือว่าประธานธนาคารเฟดนะครับต่อหน้าสภาคองเกรสนะซึ่งผลปรากฏว่านะครับเมื่อวานนี้เนี่ยคุณโพเวลก็ได้มีการส่งสัญญาณในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันกลับลดลงสู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายอย่างเร็วที่สุดนะครับโดยเขาบอกว่าในการที่เขาเนี่ยได้ทำการคงอัตราดอกเบี้ยหรือว่าชะลอการขึ้นในการประชุมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการกระทำชั่วคราวเท่านั้นนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักของเฟดเนี่ยยังคงอยากจะให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันกลับลงสู่ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านะแล้วก็เขายังคงมองว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยใน การประชุมครั้งที่เหลือในปีนี้เนี่ยนะครับยังคงเป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะช่วยให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขายังมองว่าตลาดแรงงานเนี่ยมันยังคงมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็คนตั้งแต่วัย ยี่สิบสี่ถึงห้าสิบสอง เนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ภาคตลาดแรงงานมากขึ้นนะครับรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐเนี่ยน่าจะออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เขาจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยต้องรู้ว่าปรับขึ้นในการประชุมครั้งไหนนะครับก็จะขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวเลขภาคตลาดแรงงานตัวเลขภาคที่อยู่อาศัยหรือว่าตัวเลขภาคการผลิตหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาโฟกัสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขดีนะครับแน่นอนว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย นะตลาดเนี่ยได้คาดการณ์แล้วก็รับรู้เอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าแนวโน้มเนี่ยเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าออกมาเป็นประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลให้ สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยมันปรับตัวแข็งค่าขึ้นมากมายนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีแนวโน้มว่าจะปรับขึ้นมากกว่านี้นะครับก็คือปรับสามครั้งหรือว่าปรับทีละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ แบบนี้นะครับตรงนี้อาจจะทำให้สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามในวันนี้นะฮะยังคงมีการแถลงการของคุณเจอโรม พาวเวลอีกนะครับในเวลาเดิมเลยนะฮะก็ประมาณสามทุ่มนะครับส่วนตัวเลขอื่นๆนะที่น่าสนใจในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอข้ามมาที่ทางสวิตเซอร์แลนด์กันก่อนนะฮะวันนี้ก็จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์หรือว่า SNB นะครับก็คาดการณ์ว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวสหราชอาณาจักรเองนะฮะก็ BoE นะจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับก็คาดการณ์ไว้นะครับจะ ปรับขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะทีนี้สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือต้องบอกว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยเงินเฟ้อมันยังไม่ลดเลยนะครับเมื่อวานนี้มีการประกาศข้อมูล ซี พี ไอ ออกมาเนี่ย แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเท่ากับครั้งก่อนนะครับก็เป็น สัญญาณเนี่ยจริงๆผมมองว่าเป็นเชิงลบนะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันยังคงไม่ลดลงนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจมันมันโตช้าได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้ BoE ตัดสินใจปรับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นหรือส่งสัญญาณในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่านั้นเนี่ยนะครับก็คาดว่าจะทำให้สกุลเงินปอนด์กลับมาแข็งค่าขึ้นได้นะครับก็ระมัดระวังความผันผวนเอาไว้ด้วยนะฮะในช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ช่วงค่ำนะก่อนที่จะมีการแถลงการของคุณโพเวลนะครับก็จะมีการ ประกาศข้อมูลตัวเลขภาคตลาดแรงงานนะครับเป็นตัว Initial Jobless Claim นะครับตรงนี้คาดการณ์ว่าจะมีคนตกงานน้อยลงเล็กน้อยนะครับซึ่งถ้าตัวเลขมันออกมาดีขึ้นเนี่ย ยู เอส ดอลลาร์จะกลับมาแข็งค่านะครับทองก็มีโอกาสที่จะปรับตัวร่วงลงต่อได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาในทิศทางที่แย่ลงนะครับทองก็มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีตัวเลขยอดขายบ้านมือสองด้วยนะครับก็คาดการณ์ออกมาแย่ลงนะก็ให้ระมัดระวังความผันผวนเอาไว้ด้วยนะครับส่วนในทางเทคนิคนะฮะเดี๋ยวเรามาดู ราคาทองคำกันนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการขยับปรับตัวลงมาต่อนะครับทำนิวโลที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โดยประมาณนะครับแล้วก็มีการขยับปรับตัวดีดขึ้นไปนะครับต้องบอกว่าตรงนี้มันเป็น trend line แล้วก็แนวรับที่ค่อนข้างแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะให้ key level ไว้หนึ่งจุดนะครับสำหรับแนวรับนั่นก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองจุดสี่ห้า นะครับถ้าเกิดว่าทะลุลงไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะสร้างอีก low หนึ่งนะครับส่วนแนวต้านนะครับขออนุญาตให้ไว้สองจุดนะครับก็คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ อ่านะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถ้าเกิดว่ายืนเหนือจุดนี้ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้นั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยข่าวด้วยนะครับแล้วก็แนะนำว่าให้รอเทรดตอนที่ตลาดมี volume จะค่อนข้างปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืม Money Management แล้วก็ตั้ง Stop Loss กันไว้ด้วยขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ